อันไหนดี
เอ้าตัวนี้ดิ
อืมตัวนี้ คนหายไปไหนหมดอ่ะ
ก็คนหายไปช็อปที่ เก้าเก้า วันช็อปแห่งปีที่ Shopee ไง
มาร่วมขบวนช็อปไปด้วยกัน
ทั้งเยอะทั้งคุ้ม
ครบจบที่นี่แถมยังมีส่งฟรี
ยี่สิบหก สิงหาคมถึง สิบ กันยายนนี้
ช็อปเลยที่ Shopee
หนูที่ได้รับควันบุหรี่ไฟฟ้าจะหาอาหารได้ช้า ช้าจนไม่รู้จะช่วยยังไงแล้วเพราะนิโคตินมีผลกับสมอง
มีผลต่อสมองด้วยเนี่ย มีผลต่อสมองด้วยเนี่ย
ทุกช่วงเวลาของชีวิตสุขภาพเป็นเรื่องคาดเดาไม่ได้ D Health Plus และ Elite Health Plus ความคุ้มครองสุขภาพเหมาจ่ายวงเงินสูงที่พร้อมดูแลคุณในทุกช่วงเวลาของชีวิตจากเมืองไทยประกันชีวิต
เพราะร่างกายเปลี่ยนแปลงตามวัย เลือกผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่ใช่ Centrum Silver ห้าสิบ plus สูตรเพื่อวัย ห้าสิบ ปีขึ้นไป พร้อมวิตามิน บี หนึ่ง ที่มีส่วนช่วยในการทำงานตามปกติของหัวใจ Centrum Silver ห้าสิบ plus
มาดูกันสิว่าต้มข่าไก่ของใครจะเป็นผู้ชนะ เก้าจุดห้า คะแนนกันเลยทีเดียว
กรอบกรอบรสต้มข่าไก่รสชาติเน้นๆจากกะทิและกลิ่นเครื่องเทศแบบไทยๆอร่อยเต็มสิบ กรอบกรอบรสต้มข่าไก่เข้มข้นไม่จำเจ
อร่อยแบบสมบูรณ์
ตัวเองเอาน้ำจิ้มไก่ตามแม่ปานอมมาปะ
เอามาครับผม
ถ้วยอ่ะ
น้ำจิ้มไก่ตราแม่ประนอมแบบหลอด
เป็นไปไม่ได้
เป็นไปแล้ว
ทำไมมันอร่อยขึ้น
เหมือนเดิมอ่ะ แค่เป็นแบบหลอด
ลองน้ำจิ้มไก่ตราแม่ประนอมแบบหลอด
โหผมขาดหลุดร่วงเยอะมาก
นี่ครับแชมพู Smooth E Anti Hair Loss ช่วยฟื้นบำรุงเส้นผม ช่วยลดผมขาดหลุดร่วง ดูแข็งแรงขึ้น
เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ของกลุ่มตัวอย่างรู้สึกช่วยให้ผมขาดหลุดร่วงลดลง มิวมั่นใจแชมพู Smooth E Anti Hair Loss
ใหม่เน็ตบ้าน True Gigatech Unlock ที วี ดูฟรี ครบทุกความบันเทิงบอลสด หนังดังเต็มอิ่มบนจอทีวีและมือถือเพียง ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท สมัครได้ที่ True Shop และตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศ ถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
บี ซี จี Economy Model คือโมเดลเศรษฐกิจใหม่ที่เป็นวาระแห่งชาติของประเทศไทย ฟอสซิล ห้าร้อย ล้านปี มรดกทางธรณีวิทยา ความหลากหลายทางชีวภาพและวัฒนธรรม คือทรัพยากรอันมีค่าในพื้นที่อุทยานธรณีโลกสตูล โดยสวทช ร่วมกับเครือข่ายพันธมิตร นำนวนุรักษ์แพลตฟอร์ม ไปใช้จัดเก็บองค์ความรู้ และบริหารจัดการข้อมูลความหลากหลายทางชีวภาพของสิ่งมีชีวิต และภูมิปัญญาท้องถิ่น ในระบบนิเวศถ้ำและชายฝั่งทะเล เช่น ถ้ำทะลุ มีการพบค้างคาวหน้ายักษ์กุมภกัน ส่วนระบบนิเวศชายฝั่งหอสี่หลัง พบสิ่งมีชีวิตทั้งหญ้าใบพาย ปูก้ามดาบก้ามขาว และปูทหารก้ามโค้ง โดยองค์ความรู้ทั้งหมดจะเป็นประโยชน์ต่อชุมชนในการศึกษา พัฒนาไกด์ท้องถิ่น และการประเมินซ้ำขึ้นทะเบียนมรดกโลกด้านอุทยานธรณี เพื่อการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืน บี ซี จี อนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ
บี ซี จี เพิ่มคุณภาพชีวิตเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม
เรื่องเล่าเสาร์อาทิตย์สนับสนุนโดย นักเก็ตไก่ซันแวเล่กัดว้าวอร่อยเวอร์ เวอร์แก๊สแก๊สหมด กดสั่งเวอร์แก๊สเท่านั้น D Health Plus และ Elite Health Plus จากเมืองไทยประกันชีวิต
ห้าสิบเจ็ดนาทีเรื่องเล่าเสาร์อาทิตย์ในยุค